All New Honda ห้าร้อย Series ใหม่ได้เปิดตัวทั้ง สาม โมเดลในงาน eicma สองพันยี่สิบสาม นี้ หลังจากที่ MotoRival เราได้นำเสนอข่าวการเปิดตัว สองพันยี่สิบสี่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ใหม่กันไปแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมคลิปนั้นครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน ในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึง สาม ทหารเสือ ห้าร้อย Series โฉมใหม่ ซึ่งได้มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดนอกจากรูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็การเพิ่มออปชั่น นั่นก็คือการเปลี่ยนชื่อรุ่นในโฉม Naked แล้วก็ร่าง Adventure โดยตัวแรกโฉมสปอร์ตครับ มันยังใช้ชื่อว่า CBR ห้าร้อย อาร์ อยู่ แต่ได้มีการ reshape รูปลักษณ์ภายนอกเล็กน้อย ทำให้เส้นสายไฟหน้าเนี่ยมันดูแหลมคมขึ้นในสไตล์แบบ mid-size ของเขาก็คือตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ส่วนบั้นท้ายครับมองเผินๆแล้วเราจะยังดูคล้ายกับโฉมปัจจุบันเลยก็คือมีช่องรีดอากาศ แต่ว่าตัวโคมไฟท้ายเนี่ยมันมีการปรับรูปแบบใหม่ ให้ดูคล้ายกับตัว จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน อีกจุดโดดเด่นหนึ่งของตัว CBR ห้าร้อย อาร์ โฉมล่าสุดนี้นั่นก็คือการติดตั้งชุดวิงเล็ตที่ดูแล้วเหมือนกับตัว ซี บี อาร์ พัน Triple R โฉมเก่านอกจากนี้รายละเอียดตัวมาตรวัดครับก็ได้อัปเกรดให้มาเป็นแบบจอสี ที เอฟ ที แล้ว และมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Road Sync รวมถึงเพิ่มระบบความปลอดภัยอย่าง เอช เอส ที ซี หรือ Traction Control ที่จะสามารถปรับปิดได้ แน่นอนมีการเพิ่มฟังก์ชันใหม่ ดังนั้นประกับสวิตช์แฮนด์ทางด้านซ้ายเนี่ยก็ได้รับการออกแบบใหม่ด้วย แล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่มจอยสติ๊กเพิ่มเข้ามาสำหรับขุมกำลังนั้นยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมก็คือ สอง สูบหม้อน้ำพิกัด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด สี่สิบเจ็ด เอช พี แล้วก็แรงบิด สี่สิบสาม นิวตันเมตร ทางฝั่งระบบกันสะเทือนก็ยังเป็นของ Showa เอส เอฟ เอฟ บี พี อยู่ และจานดิสเบรกทางด้านหน้าครับ ก็เป็น twin disc ที่มาพร้อมกับคาลิเปอร์ Radial Mount สี่ pot สเปคระบบกันสะเทือนและเบรกก็ยกมาจาก ห้าร้อย Series Gen สี่ ซึ่งตัว CBR ห้าร้อย อาร์ โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ มันจะมีให้เลือกด้วยกัน สอง สีครับ ก็คือสีแดงแล้วก็สีดำ ขยับมาต่อกันที่ร่าง Naked ของเขาได้มีการเปลี่ยนชื่อแล้วจะไม่ใช้ชื่อว่า ซี บี ห้าร้อย เอฟ อีกต่อไป มันมีชื่อว่า CB500 Hornet เจ้าแตนต่อยตัวเริ่มต้น จุดที่เราเห็นแล้วดูแปลกตาครับ ก็คือตัวโคมไฟหน้าของมันได้มีการปรับเปลี่ยนถอดไฟสามเหลี่ยมแหลมออกไป แทนที่ด้วยไฟโคมแปดเหลี่ยมที่ดูแล้วคล้ายกับ Honda Grom หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนบั้นท้ายก็จะเหมือนกับตัว ห้าร้อย อาร์ ครับ ก็คือรูปทรงไฟท้ายในแบบของ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน รายละเอียดสเปคอื่นๆก็จะเหมือนกันกับตัว ห้าร้อย อาร์ เลยครับ ทั้งในส่วนของเครื่องยนต์ระบบกันสะเทือนระบบเบรก แล้วก็ชุดหน้าจอมาตรวัดที่อัปเกรดใหม่ สองพันยี่สิบสี่ CB ห้าร้อย Hornet จะมีทั้งหมด สาม สีประกอบไปด้วยสีขาว สีแดงแล้วก็สีดำ ปิดท้ายกันที่ร่าง Adventure ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ จะไม่ใช้ชื่อนี้อีกแล้ว เปลี่ยนมาเป็น NX500 โดยตัวชุดโคมไฟครับ ก็ยกแบบมาจาก CB ห้าร้อย Hornet เลย แต่ทว่าพออยู่ในโฉมของร่าง Adventure แล้วมันกลับดูลงตัวมากกว่าร่าง Naked แม้ว่าชุดไฟท้ายมันจะดูเหมือนกันกับร่างสปอร์ตแล้วก็ร่าง Naked คู่แฝด แต่ว่าจะมีมือจับกันตกทางด้านหลังที่สามารถจับได้โดยสะดวกตามสไตล์ของรถ Adventure Touring ชุดมาตรวัดก็ได้มีการอัปเกรดเหมือนกันกับโฉมสปอร์ตแล้วก็โฉม Naked เช่นเดียวกับตัวขุมกำลังเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง แต่แน่นอนครับการที่เขาเป็นร่าง Adventure ระบบการสะเทือนช่วงล่างก็จะมีการอัปเกรดในเรื่องของช่วงยุบที่มันมากกว่าร่างสปอร์ตแล้วก็ร่าง Naked นอกจากนั้นตัวระบบเบรกจานดิสคู่หน้าจะมีการลดสเปคในส่วนของตัวปั๊มคาลิปเปอร์เหลือแค่ สอง pot ในเรื่องของสีสัน Honda NX ห้าร้อย จะมีให้เลือกด้วยกัน สาม สีประกอบไปด้วยสีขาว สีแดงแล้วก็สีดำ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ Honda ห้าร้อย Series ใหม่นี้คุณชอบตัวไหนมากที่สุด เอาเป็นว่าในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารงาน EICMA กันต่อ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย และเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ Real Time ฝากติดตามที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ